รู้ไหมว่าพระยาละแวกคือใคร และทำไมสมเด็จพระนเรศวรถึงบอกว่าไว้ใจไม่ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป .สาม การเดินทางย้อนเวลาไปสู่ยุคสมัยแห่งเลือดและเหล็ก ยุคที่แผ่นดินอุษาคเนย์ลุกเป็นไฟด้วยสงครามชิงความเป็นใหญ่ วันนี้เราจะมาเปิดแฟ้มคดีประวัติศาสตร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวที่ผสมผสานระหว่างความแค้น การทรยศ และกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด เรื่องราวของพระยาละแวก และคำถามที่ดังก้องอยู่ในหน้าพงศาวดารไทยว่าทำไมพวกละแวกถึงไว้ใจไม่ได้ หากพูดถึงพระยาละแวก ภาพจำแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของคนไทยส่วนใหญ่ที่เรียนประวัติศาสตร์กระแสหลัก คงหนีไม่พ้นภาพเหตุการณ์สุดสะพรึง ในพิธีปฐมกรรมที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงมีรับสั่งให้จับตัวพระยาละแวกมาแล้ว กระทำการเชือดคอ เอาเลือดมาล้างพระบาท เพื่อระบายความแค้นที่สั่งสมมานาน ภาพจำนี้รุนแรงและทรงพลังมาก จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเกลียดชัง และการลงทัณฑ์ผู้ทรยศ และในวันนี้เราจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ตำนานหรือเรื่องเล่าเพียงด้านเดียว ผมอยากชวนเพื่อนๆให้มองย้อนกลับไปดูว่าพระยาละแวกคือใครกันแน่คำว่าละแวกหมายถึงอะไร และไอ้พฤติกรรมที่ว่าไว้ใจไม่ได้นั้น แท้จริงแล้วมันคือความชั่วร้ายส่วนบุคคล หรือมันคือความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ของรัฐเล็กรัฐน้อยในยุคจารีตกันแน่ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจคำศัพท์กันก่อนครับ คำว่าพระยาละแวกในเอกสารไทยไม่ได้เป็นชื่อเฉพาะของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นคำเรียกตำแหน่งกษัตริย์กัมพูชาในสมัยนั้น ซึ่งตั้งราชธานีอยู่ที่เมืองละแวกหรือหลงแวก เมืองละแวกนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของพนมเปญในปัจจุบัน ถือเป็นยุคสมัยหนึ่งของประวัติศาสตร์กัมพูชาที่เรียกว่ายุคละแวก ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากยุคเมืองพระนครที่เรารู้จักกันดีอย่างนครวัด นครธมได้เสื่อมอำนาจลงแล้ว บริบทในตอนนั้นสำคัญมากครับ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ภูมิภาคนี้กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจครั้งใหญ่ ทางฝั่งตะวันตกมีพม่าหรืออาณาจักรหงสาวดี ที่กำลังเรืองอำนาจถึงขีดสุด ภายใต้การนำของพระเจ้าบุเรงนอง ทางฝั่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีอยุธยาที่กำลังเผชิญวิกฤตเสียกรุง และทางฝั่งตะวันออกก็คือกัมพูชา หรือละแวกที่กำลังพยายามฟื้นตัวจากความตกต่ำ ดังนั้นพระยาละแวกที่เราจะพูดถึงกันเป็นหลักในวันนี้ คือนักพระสัตถาที่หนึ่งหรือที่พงศาวดารไทยเรียกว่าพระยาละแวก ซึ่งเป็นคู่กรณีโดยตรงกับสมเด็จพระมหาธรรมราชา และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช